อ่ะแล้วตีลังกา ตีลังกาดิเอามือออก
ไม่ใช่แบบนี้
คินดูชีนะคิน
ตอนนั้นถึงบ้าน นี่มันเป็นสปอร์ตที่เรา
เอาไป ไปขึ้นไป ขึ้นไปดิ เอาตีลังกาลงไป
อยากเล่นด้วยอ่ะจ้า
เอาไปสิตีลังกาลงไปดิ
เฮ้ยวันอยาก อันนั้นเจ็บตา
ไม่เจ็บมันเป็นหญ้าเอา1 2 3ตีลังกาเลย
ไม่ไปอ่ะ ไปได้ไปได้ไปได้ไปเลยไปเลย
ทีลาตีลังกาสิ
เดี๋ยวเราจะตีลังกาลงไปดีๆนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะเล่นสเก็ตบอร์ดลงไปนะครับ